สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็ จะมา booster นะคะ เข็ม3นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็กบก็ลงคิวไว้ที่วอลมาร์ทนะคะ ก็ จะไปรับเข็ม3นะคะวันนี้โอเคเดี๋ยว กบก็จะถ่ายบรรยากาศหรือว่าอัปเดตนะคะ จน หลังจากที่กบฉีดสัก3วันนะคะ เดี๋ยวกบก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะสวัสดีครับ โอเคค่ะเดี๋ยวกบก็จะเข้าไปรับวัคซีนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไป อยู่ข้างขวามือนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ ตรงนี้เนาะ เดินมาตรงนี้ดิ นี่ค่ะเราจะมารับวัคซีนวอลมาร์ทตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เอา ID ให้เขานะคะแล้วก็ เขาขอ ID ขอ กระดาษวัคซีนที่เราเคย ฉีดนะคะแล้วก็ insurance นะคะ ตอนนี้เขากำลังกรอกข้อมูลนะคะเพื่อนจ๋า เรามาเร็วนะคะจริงๆแล้วกบนัดไว้บ่าย 3:40 นะคะแต่ตอนนี้เรามาบ่าย 3 โมงนะคะเขาบอกว่าไม่เป็นไร it's okay นะคะเราก็เอาของเราไปกรอกนะคะเดี๋ยวเราก็ กรอกเสร็จแล้วก็ค่อยไปฉีดวัคซีนกันนะคะเขามีภาษาให้เราด้วย หลายภาษา language แต่ว่าไม่มีภาษาไทย ไม่มีภาษาไทย ไม่มีภาษาไทยนะคะ
เขาก็สอบถามอาการนะคะว่าก่อนหน้านี้ 14 วันเนี่ยเคยได้รับเชื้อไหม แล้วก็ ป่วยไหม อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า
นี่ค่ะเราก็จะมารับอ้ายไปก่อน อ้ายไปก่อน ครั้งแรกที่กบมาฉีดนะคะก็จะเป็นผู้ชายคนมีอายุหน่อยแล้วก็ผู้ชายเด็กๆหน่อยนะคะครั้งนี้นะคะเป็นผู้หญิงนะคะสวย
Happy after getting a shot.
โอ้ที่รักมือเขานิ่มมาก
Did you want to do your left too?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, let's do it.
You say you got soft hand.
โอ้ไม่รู้สึกอะไรเลย
Oh, and by the way, she say you pretty.
Oh, thank you. Oh my God.
Yeah.
It's so sweet.
You saw she say you pretty.
So many compliments.
อ๋อฉันชมก็สวยนี่เองหรือเปล่า
บอกเขามา
อ๋อ
Okay.
ไม่ก็ชมเขาสวยเขาสวยหรือเปล่าเขาเลยฉีดให้เบาๆ
Gonna do 2 for 2, okay?
Yes, ma'am.
อ๋อหนูรู้อ๋อเขาอ๋อไกล
Right, Moderna.
เรียบร้อย โอ้เห็นไหม good ไหมที่รัก <laughs>
Yeah, that's it. Oh my god.
Thank you.
That's it. Thank you, sir. Thanks a lot.
Okay. All right, just hang out for 15 more minutes, okay? And
Okay.
โอเค
then you're free to go.
โอเค Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
ก็จะให้มานะคะ ก็จะให้แบบนี้มาเขาก็ให้เรานั่งรอเหมือนเดิมนะ ประมาณ
นาทีแล้ว
15 นาที
แม่ฟังอยู่
โอเค คือเข็มที่2นะคะ นี่เข็มที่3นะคะ booster เข็มที่3กบห่างจากเข็มที่2กี่เดือนนะ 5 6 7 8 9 10 11 12 1เข็ม booster ของกบห่างจากเข็มที่2 8 เดือนนะคะ ที่เรามารับนะคะ โอเค คนบางคนเข้า6 เดือนมั้งเพื่อนๆจ๋าตอนนี้เวลา2 ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่ม 18นะคะ หลังจากกบรับวัคซีนมากี่ชั่วโมง ไปรับบ่าย3 โมง3 โมง4 โมง5 โมง6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม5 ชั่วโมงนะคะ ก็ความรู้สึกไม่ก็คือไม่มีอะไรนะคะ เก็บแค่หน่วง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 จี๊ดจี๊ดนะคะ มีความรู้สึกจี๊ดจี๊ดนิดหน่อย ที่รัก ตอนนี้ที่รักโอเคตอนนี้ที่รักแขนที่รักเป็นยังไงบ้าง ช้ำช้ำนิดหน่อย ถ้าโดนก็รู้สึกนิดหน่อย สามีก็นิดหน่อย แต่แขนพวกเรายกได้ปกตินะ ก็คือแบบครั้งนี้ก็แปลกดีอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้ถึงกับหนาเจ็บหรืออะไรนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับแค่เรารู้สึกว่าจี๊ดจี๊ดคือเหมือนกับระบมอ่ะ นิดนึงตรงนี้ค่ะ ตรงแขนที่เราฉีดนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋ากบก็จะมาอัปเดตอีกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่านะคะ เกือบ6 โมงแล้วแหละค่ะเพื่อนๆจ๋า นั่นก็คือรวมทั้งหมดก็คือ1วันนะคะ1วันกับอีก3ชั่วโมงนะคะ คือที่กบมาอัปเดตเร็ว เพราะว่ากบไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ สามีก็ไม่มีอาการอะไร กบเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าครั้งนี้กบไม่ได้กินยาแก้ปวดเลยนะคะ คืออาการก็คือแบบว่าเจ็บนิดหน่อยนะคะ ก็คือแบบเหมือนกับเราจี๊ดๆตรงนี้นะคะ ถ้าเราโดนนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่เป็นอะไรนะคะ คือกบก็เลยคิดว่าอัปเดตเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอาการใด ๆ เพราะว่ากบก็ไม่ได้กิน คือไม่ได้กินยาแก้ปวดนะคะ สามีก็ปกตินะคะ สามีก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แค่รู้สึกว่านิดนิดนึง ผลข้างเคียงของลูกสาวกับแฟนลูกสาวนะคะ ก็แตกต่างจากเรานิดนึงนะคะ เขาป่วยนะคะ แต่พวกเราอาการของพวกเราปกติมากนะ ชิลแบบชิลมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละค่ะกบก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า booster เข็ม3ของเราอ่ะมีอาการข้างเคียงหรือเปล่านะคะ ผลสรุปก็คือไม่มีอาการข้างเคียงใด ๆ เลยนะคะ ไม่ต้องกินยาอะไรเลยนะคะ ก็ปกติดีนะคะเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งก็คือ คุณสามียืนกินไก่อยู่ข้างๆหิว
หิว
ก็นั่นแหละค่ะก็ มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังผมคิดว่า สู้ๆนะคะเพราะว่า เราอ่ะจะต้องอยู่ให้มันอยู่กับมันให้ได้นะคะคือกบคิดว่ามัน long time ก็คือคงยาวนานนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะกบก็ขอที่พูดอีกสักนิดนึงนะคะ ก็ กบคิดว่า สิ่งนี้เนี่ย มันก็คงจะอยู่กับเราอีกนานนะคะสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตนะคะ ให้มันแบบให้อยู่กับมันให้ได้นะคะเพราะว่า ก็คงอีกนานนะคะก็ตอนแรกคิดว่ากลับเมืองไทยปีนี้แต่ พยายามจะกลับให้ได้ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีแล้วใช่ไหมที่รัก
Yes, ma'am.
ก็คิดถึงบ้านนะคะก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ ในเมื่อเขาอยู่กับเราเราก็ต้องพยายามปรับตัวเองให้อยู่กับเขาให้ได้เนาะก็พยายามดูแล take care ตัวเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิต กบว่าชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมเลยก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบงงเนาะเกิดขึ้นได้ยังไงนะก็นั่นแหละสุดท้ายก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เขาอยู่กับเราแล้วเราก็ต้องปรับตัวเองเราให้อยู่กับเขาให้ได้นะคะเพื่อนๆณปัจจุบันเนี้ยก็คือมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะเรา อย่างที่บอกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า มัน เซอร์ไพรส์นะคะเพื่อนๆจ๋ามันตกใจเนาะมันไม่มีใครแบบ คาดหวังว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอ่ะโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณกำลังใจดีที่มีกบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะและเพื่อนๆทุกคนค่ะ